มันก็ได้
อันนี้
รอบหนึ่งนะครับผมนะแคปไว้นะครับทั้ง
นะคะ
7,500 ท่านอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวทอฝันกำลังจะตีความนะครับว่าน้องเพชรกล้าสื่อถึงเลขอะไรนะครับนี่นะครับก็คือสิ่งที่ตีความจากลูกปิงปองนะครับ
มันจะมีงวดที่62อีกนะคะ
ครับ จะมีงวดที่62ด้วยนะครับ ซึ่งปิงปองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้ แคปไปเลยนะครับแคปไปเลยนะครับ แคปไปเลยนะครับผมแคปไปเลยนะ
โอ๊ย อ่ะไม่
แคปเลยนะครับ
ศูนย์จะมาอีกแล้วเนี่ย2แล้วก็0 8 0เรียกกันแล้วมัน นี่คืองวดที่62
ใส่ไปเลยกัน นะตอนนี้ผมกับทอฝันกำลังปรึกษากันอยู่นะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นงวดที่62เนี่ยมันคือเลขอะไรน้องสื่อถึงอะไรกันแน่นะครับซึ่ง เราสองคนเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะโฟกัสลูกปิงปองหลักนะครับผมเนาะส่วนเลขงวดเนี่ยเดี๋ยวจะรอดูทอฝันว่าทอฝันจะเขียนเป็นเลขย้ำหรือเลขกันนะครับเป็นเลขย้ำหรือเลขกันนะครับเป็นเลขหลักหรือเลขกันเอางี้ดีกว่าเป็นเลขหลักหรือเลขกันนะครับ
งวดที่62มันตรงกับวันเดือนวันที่1กุมภาพันธ์65นะคะ
อ๋อ
ค่ะทุกคนดูงวดที่62ไปก่อน งวดที่62อยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ดูงวดที่62ค่ะ งวดที่62ออกปิงปองเป็น61ค่ะ ปิงปองงวดที่62เป็น61ค่ะหลายคนงงทำไมต้องให้ดูงวดนู้นงวดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราหมุนปิงปองได้62ถูกต้องไหมคะ
ครับ
น้องเพชรก้าจะโดนจิตโดนใจให้ออก62 92ตรงๆก็ได้หรือน้องเพชรก้าจะให้ไปดูงวดที่62ก็ได้ตรงกับวันที่1กุมภาพันธ์65นะคะบนออก08ล่างออก30มันจะมาอีกหรือไม่มันจะมาอีกหรือไม่ เลข0จะมาอีกหรือไม่โฟกัสที่ใครค่ะ08 308ค่ะแล้วก็30ค่ะ แล้วก็ปิงปองงวดที่62คือ61ค่ะเดี๋ยวดูทอฝันเขียนสรุปนะคะจับไปที่ปิงปองอย่างเดียวนะคะ
ครับผมไม่เป็นไร
น่าเหลือ 5,000 กว่าคนเอง
ใครอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นคนโชคดีนะครับ
จับเลขที่ปิงปองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ปิงปองหมุนได้62ค่ะ
ครับ
ปิงปองหมุนได้62 นะคะ
ครับ
อันนี้คือเลข ระวังนะไปดูงวดสุดท้ายไม่ใช่งวดสุดท้ายดูงวดที่62เลยค่ะตรงนี้ค่ะ งวดที่62 ค่ะ
สอง ก็ยังได้หมุนได้เลข6อยู่นะ
ก็ยังมี6ตัวแรกเหมือนกันเลย
ตัวแรกเหมือนกันเลย
6 61ค่ะ61หรือจะเป็น91ก็ได้นะแล้วก็ล่างบนนะคะถือว่าเป็นเลขเหมือนเลขคล้ายเหมือนกันเลย08 กับ03ถือว่าเป็นเลขที่เหมือนเลขเหมือนเลขคล้ายนะคะ
ครับ
นะคะคืองวดที่62แล้วก็นะคะ คนที่จะร่วมบุญนะคะ ขอขึ้นนะคะไม่ขึ้นไม่ได้เพราะว่ามีมิจฉาชีพเยอะบางทีไปให้ลิงก์การพนันไม่ใช่เพจเรานะคะ
ใช่ใช่ใช่
ของเราไม่เคยให้ลิงก์การพนันค่ะ
ครับ
ให้แต่ QR code ที่ซื้อ lottery อย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับผม
นี่นะคะนี่คือเป็น
เลขที่บัญชี
เลขที่บัญชีที่จะร่วมทำบุญนะคะเพราะว่าทุกงวดก็มีคนขอเลขที่บัญชีมาทุกงวด
ครับ
ย้ำว่าทุกงวดจริงๆเพราะว่าน้องเพชรกล้าให้โชคทุกงวด
ครับผม
ใครพร้อมที่จะดูทอฝันเขียนใบสรุปแล้วคะ ขอคำว่ารวย62มาให้หน่อยค่ะ
อ่า
รวย62 ค่ะ
ตัว 62นะครับ
นี่ดูเลขที่บัญชีเรายังมี 65อยู่เลย
ครับ ครับ
6595พี่เดชชอบอะไรมากกว่าระหว่าง65หรือ95หรือ 62หรือ62หรือ92
95 คือถ้าเกิดเอาแบบงวดที่ผ่านมางวดที่แล้วถ้าแผงทั้งสองลูกจะกลายเป็น95แต่ถ้า แผงแค่ลูกเดียวแผงแค่ลูกเดียวผมก็ยังชอบ65อยู่นะครับยังชอบ65อยู่นะครับ
ไปที่พี่เดชค่ะ
แต่ถ้าจะแผงลูกใดลูกหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดแผงลูกใดลูกหนึ่งอ่ะมันจะกลายเป็น92ไหมนะอันนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อพี่เดชพูดถึงเลขอะไรนะ
ฮะ
พี่เดชพูดถึงเลขอะไรนะ เมื่อกี้นะ92ใช่ไหม
เลข 92เลข92ใช่
นี่ค่ะทุกคนค่ะ จำได้ไหม
จำได้ใต้ฐาน
ทุกคนค่ะ
ใต้ฐานน้อง
น้องเพชรจะให้โชคนะคะมันเหมือนกับเลขปิงปองน้องเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยค่อยระวังทองน้อง
ไม่พี่จับอันนี้อยู่
ไม่ประคองหลังประคองหลัง
ให้ พี่ทำอะไร อ๋อ
ประคองหลังน้องใครพร้อมดูกดรวย62ให้หน่อยค่ะ ใครพร้อมดูกดรวย62ให้หน่อยค่ะคุณนี้เป็นองค์ดำรวยที่สุดนะคะทองเยอะนะคะ
ใช่
ดูเลยค่ะ
อ่ะ
เห็นเลขอะไรคะ
หมุนนะ
นี่ เห็นเลขอะไรคะ
แคปไว้นะครับแคปไว้นะ
เห็นเลขอะไรคะ
แคปไว้นะครับแคปไว้นะ
เห็นเลขอะไรคะแคปเห็นยัง แคปเองเราจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะคะ
แคปนะซึ่งคนที่เห็นอยู่เนี่ยโชคดีมากเพราะว่า3 ปีแล้วอ่ะที่เรายังไม่ให้คนเห็นข้างล่าง
ใช่ใช่
ประมาณ3 ปีแล้วหลังจากที่เราเปลี่ยนเครื่องทรงน้องเราก็จะไม่ได้เปิดให้คนดูนะครับ
ใช่ใช่แคปหรือยังให้เวลาแคป10 วิเห็นเลขอะไรรวยเลขนั้นค่ะเห็น29รวย29เห็น26รวย26เห็น62รวย62ค่ะเห็น65รวย65ค่ะเห็นอะไรรวยอันนั้นค่ะ มาค่ะโอเคหนักเมื่อยค่ะ
เก็บนะโอเค ถ้าอยากเห็นเขาใจหน่อยครับผม เขาใจหน่อย
รวย62 เลยค่ะ
มา แคปเลยครับ
นี่ค่ะ
แคปเลย
นี่คือแคปค่ะแคปหน้าน้องดีกว่าเดี๋ยวชาวฝันจะถือปิงปองเอามันเข้าไปไม่ได้เหมือนเดิมละ
ครับ
นะเพราะว่าติดที่ตรงนี้
ครับ
เอาหุ่นที่ถนัดที่สุด
ครับ
ตรงนี้ค่ะพอเห็นไหมคะ
เห็นไหมครับ
เห็นครับ
อันนี้ค่ะนี่คือลูกปิงปอง62ค่ะอันนี้คือเลขงวดนะข้างล่างนี่คือเลขงวดหมดเลย ก็คืองวดที่62ปิงปอง6191แล้วก็กัน0308เป็นล่างบนของงวดนั้นวันที่1กุมภา ปีนี้นะคะ แต่ว่าข้างบนนี่คือเลขแผง6292 6595ซึ่งพี่เดชบอกชอบ95มากเลยพี่เดชกระซิบบอกชอบ95 12กับ1 15 12กับ15ก็อย่าประมาทมันเคยออก12เนาะที่ทอฝันบอกว่าหวยบ้าเลยจอก12จำได้ไหมคะมันก็ยังออกมาแล้ว
ใช่ครับ
ไอ้ที่วงกลมไว้เนี่ยเราก็ดาวไว้เนี่ยคือชอบมาก2ลำดับคือ6292 6595ส่วนที่ขีดเส้นใต้คือชอบเหมือนกันแต่ไม่ได้ชอบมาก นะคะอันนี้คือเลขกันมี2ตัว03กับ08งวดนี้ก็ถือว่าเลขไม่เยอะนะคะนี่คือเลขปิงปอง นะคะ
อืม
กลับหัวกันด้วยนะคะที่รัก
เออหรือจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ไหม
แล้วเมื่อกี้เลขใต้ฐานใครออกไปแล้วสมน้ำหน้าไม่เห็นเลขใต้ฐานของน้องเพชรก้านะคะ16สิงหาตรงวันอังคารนะคะที่ราคาทุกคนขอให้ทุกคนรวยยกเพจนะคะ แต่อะไรรู้ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่หวยออกวันอังคารน่ะเลขอะไรจะมารู้ไหม เลข3ค่ะ
เลข3เลข8
0มันจะมาอีกไหมถ้า0มา0มาคู่กับ3เลยค่ะเพราะว่าเป็นวันอังคารวันอังคารอาจจะออก03หรือ08ค่ะวันอังคารมันชอบออกเลข3หรือเลข8ค่ะเพราะว่าหวยออกวันอังคาร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นระวังเลขกันด้วยไม่ใช่แต่ว่าสังเกตดูงวดนี้จะเน้น6เน้น9เนาะ
ใช่ครับ
นะคะหรือน้องอาจจะให้ไปดูงวดที่62ก็ได้ใครจะไปรู้งวดที่62 3กับ8เด่นค่ะแล้ว0ก็เด่นทั้งคู่เลยค่ะ
ครับ
03 08ก็ระวังด้วยนะคะตรงนี้ไฮไลท์กรอบสี่เหลี่ยมไว้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดน้องไม่ได้หมายถึงเลขงวดก็ตัดทิ้งนะคะ
ครับ อืม
ถ้าใครคิดว่าถ้าใครหมายถึงว่าน้องไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปดูงวดที่62หรอกพี่ทอฝันพี่เดก็ตัด3ตัวล่างทิ้งไปเลยให้โฟกัสเฉพาะ4ตัวบน
ครับ
นะคะตอนนี้มีคนสนใจอยู่กี่คนแล้วที่ฟังทอฝันเนี่ย
5,100
5,100 คนครับ
โอเคก็ยังเยอะอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ถือว่าคุณมีบนกับน้องให้คุณวิเคราะห์เอาเองถ้าใครบอกเลขทอฝันเยอะก็ไม่ต้องดูงวดที่62ค่ะดู4ตัวบนพอแล้วโดยเฉพาะ 2ตัวแรก
แถวบนเลย ดูแถวบน
โดยเฉพาะ2ตัวแรก
ครับ
1 2อาจจะ ไม่ต้องซื้อหลายใบแต่ 2ตัวนี้อาจจะซื้อหลายใบหน่อย
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดใครแบบ อาจจะดูเลขงวดก็ได้ก็ซื้อแถวบนด้วยแถวล่างด้วยนะคะก็วิ่งไปเลยค่ะ6162ค่ะ
ครับ ครับ
6162ซื้ออยู่แล้ว92แล้วก็91ด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
0308ค่ะ
ครับวิ่งไปซื้อ lottery นะครับผม
นะคะ นี่นะคะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะเมื่อละค่ะ
โอเค ครับผม
โอเคแคปไปค่ะให้เวลาแคปอีก 10วิค่ะ
แค ปนะครับ แคปนะครับผมแคปไปนะครับผมทุกท่าน
ใครบนกับน้องทำตามสัจจะสัญญาที่ให้กับน้องด้วยนะ
นะ ครับ แคปไปนะ
บนกับน้องอาจจะเป็น อย่าบนของเล่นนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่รับของเล่นนะคะที่รักค่ะเพราะว่าของเล่นไม่มีที่เก็บค่ะ
ครับ
อาจจะบนในการทำบุญให้น้องนะคะสร้างเทวาลัยโดยจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณศรัทธาหรืออาจจะไปทำบุญให้น้องเองก็ได้นะคะ
ได้ครับได้เลย
ทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานแต่ว่าอย่าขออย่างเดียวอย่าบอกให้น้องเพชรกล้าไปเกิดนะคะ นะอย่าไปกรวดน้ำทำอะไรที่แบบขอให้น้องเพชรกล้าไป อย่าบอกนะคะน้องเพชรกล้าไปเกิดแล้วจะมีใครให้หวยเราล่ะคะ <laughs> จริงไหมคะ
ครับผม
นะคะให้น้องเพชรกล้าอยู่ให้โชคให้ลาภเราตลอดไปเป็นร้อยงวดพันงวดนะคะที่รัก นะคะแคปไปเลยค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยรวยยกเพจนะคะรวยรวยรวยค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะเดี๋ยวทองขวัญจับเองค่ะขอให้ทุกคน
ครับ
รวยรวยนะคะถือให้
ครับผม
ดึงออกไปเลยดึงออกไปเลย